ครับ มื้อนี้เราจะพาไปแลนบาวนะครับเนาะจะไปแลนจักสามตัวมื้อนี้ลมมาจะไปแลนบาวครับผม เดี๋ยวเราไปวิ่งวาวนะครับลมกำลังมาปะ ไปกันเลยครับผมจะพาไปวิ่งวาวครับผม ไปกันเลย สนุกแค่ไหนไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับผมตามไปเลย
มาเลย
<coughs> นี่ไปครับผม ไปวิ่งว่าวไปวิ่งว่าว ไปวิ่งว่าวกันนะครับ
ที่หลังว่าเดี๋ยวนี้มือเหยียบอะไรนี่
โอ้ยซ้ำนี่หนึ่ง คือว่านี่ว่าไปเหยียบซ้ำนี่นึงคือให้มันมืน
เหยียบมือนี้
ไปแล้วครับไปวิ่งว่าวนะครับ ลมเย็นลมบนโชยมาว่าวสายบนฟ้าเชือกตรงสายขาด มองอาทิตย์กำลังจะลาขอบฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสี ความมืดมิดมาแทนที่วันนี้กำลังจะหมดไป นั่นเป็นสัญญาณ เราจะไปแลนว่าว อันนี้ว่าวนกอีแซวนะครับผม หรือว่าว่าวนกนางแอ่นนกอีแซวนกอีแซวครับผม นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผม ไปเล่ไปเล่ครับไปเล่นเหมือนนี่นะครับเป็นวิถีชาวบ้านของเฮานะครับเนาะไปเล่นวาว มีลมมีหยังเฮาก็ไปวิ่งวาวนะครับ
พอเดี๋ยวดูดิ
เออ
ย้ายมาค่ะ
ไป ไปวิ่งว่าววิ่งว่าว
พ่อ มาเอาหนูลงมันแค่หน้าก่อน
อย่ารู้นะ
โอ้ยมาเอาไข่ลงก่อน
ตนลงรถเลย
กิ่งลงกิ่งลง
โอ้ย
อย่ายางได้ลูกกิ่งลงมาแล้ว
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน อายนางเบื้องฟ้า
เอาย่ายลงน้ำแนนแต่ได้ตัวนยาย
คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย
เพราะว่ามันจะล่มเบิดเพราะยังกู
ถอดเกือบก่อน
พระธาตุเชิงชุมถามข่าว ผู้พานบ้านเฮายังคอยเสมอ
อารมณ์ดีค่ะ ทีมงานทีมงานตากับยายอารมณ์ดีอารมณ์ดีตาเดียวอารมณ์ดี
ใจ เห็นถึงเกลอ แต่บ่น้องสาว ไปแล้วครับแลนว่านะครับผม
สามตัวมาสามตัวเลยดิ
สามตัวนะครับคือนกนางแอ่นแล้วก็
เอาใส่นี่
จุฬาบอลลูนนะครับกับจุฬา
เปิดช่อง
สองช่องบ่
เปิดช่อง
เปิดท้องค่ะ
เปิดท้อง
บอลลูนเปิดช่องว่าแมนทองเจ้าทองบอลลูนทองจุฬาโอ้ยมีในเดือน
จุฬา เปิด
คนละทองกันโอ้ยยาย
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งนะนี่นี่ผู้เรียนผู้ปล่อยเบา
แก้ว แก้ว
คนละทองกันเลย
โมเมนเปิดท้องมันเปิดเปิดช่องเปิดช่อง
เปิดช่องจุฬาเปิดช่อง
ขายทุกตัวค่ะคุณตาทำขายทุกตัวเลยนะคะทุก
มวนมวนนะ
มีมัน
ตัวค่ะ
ครับ
มีอยู่ตัวนึงมันต้องเอามาเรียนนี่
นี่ครับ
ร่วมพอดี
คนไทยกับ
โอ้ยมันกับ
หน้าตาประมาณนี้แหละครับผม
ตาประมาณนี้แหละครับผม
ครับผมรอบรอก็แล้วแต่ความคิดเห็นเด้อครับ
กดหัวใจรัวๆให้น่าจะติดตาม
เดี๋ยว
รอบ
ให้ยาย
ไปเบิ่งครับ
รอบกับพานมาแล้วหกสิบปีว่ะดิ
เด้อ
รอบรอกับมาแล้วเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึงนี่บ่รู้ว่าจะฮอดไส
ขายไปตัวค่ะขายไปตัวนะคะ
ไปไป
นี่ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งาม ตัวนั้นกำลังไป
ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วตัวนึงวันลืมบ่มาเฮ็ด
เอาตัวนี้ก่อน
เออตัวนึงว่า
ยายก็ไปเป่ายางเป่ายางยางไปได้เลย
โว้พระอาทิตย์กำลังตก
พูดไปปล่อยเออลงมาได้พูดเขาแซงปล่อย
ไปวิ่งว่าวนะครับวิถีอีสานบ้านเฮานะครับการวิ่งว่าววิ่งหยัง นั่นตัวถือไปนะครับผมเพิ่งเฮ็ดมันมานะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ อยากเรียกร่มก็เรียกร่มเดี๋ยว พุ่นผู้ปล่อยวาวไปพุ่นแล้ว
นี่เจ็ดที่ลม
นี่นี่ผู้แลน
ที่ลมน้อยๆเลยเป็นตะกี้ตัว
ดึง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  นะครับ อดใจรอสักครู่สักครู่ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ อดใจรออดใจรอลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่ครับมันจะตั้งกล้องหน่อยครับผม
บ้านอยู่แล้วเนี่ยก
อย่าแลนตามกล้องเด้อ
กล่องแดง
คุณไปเราเห็นมานอนี่เนาะ
แต่ต้องบุญเด้มันก็กระเดา
ฮะ
มันต้องกระเดา ต้องบ่ดาวไว้ต้องบ่บัง
โอ้ยแดดพอดีเดี๋ยวให้แดดบังต้นไม้กัน เออบังต้นไม้พอดีป่านนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปเอาตัวลูกกันเนี่ยเฮ้ยเอาตัวลูกกันเนี่ย ตัวลูกตัวลูกกันเนี่ยตัวลูกตัวลูกกันเนี่ย ตัวลูกกันเนี่ย
เออบอกแล้วให้ซื้อว่าซื้อว่า
ตัวลูกกันเนี่ยตัวลูกไหม เอาตัวลูกต้นต้นตัวลูกกันเนี่ย
กำลังสื่อสารกันนะครับกำลังจะเอาบอก กำลังสื่อสารกำลังสื่อสาร ตื้อดืดตื้อดืดตื้อดืด ไปชมไปชมไปชม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านของเฮานะครับการแล่นวาวการวิ่งวาวของเฮานะครับเนาะนี่เป็นวาวจุฬานะครับ จุฬาบรูนนะครับเปิดท้อง นี่กับบรรยากาศกับประมาณนี้แหละครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนา จุฬาเปิดท้อง จุฬาเปิดท้อง
ลงไปลงมาลงไปลงมาแดนตาแลน
ใจเย็นใจเย็น
มันจะเห็น
ฮะ
ใช่มันจะอยู่จะเห็น
เดี๋ยวท้ายย้อนไปทางคุณ
หมุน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 สนุนั่น หมุนตรงนั่นแหละตรงได้แหละ
ครับหมุนสั่นแล้วเราปล่อยขึ้น
ยกกระโดดกระโดดดำด้าแต่ว่ายกกระโดดไอ้โต๊ะไอ้แท้
โดดยังไง
วันนี้กูตายก็คัก
อ่าผู้แลไปทางคุณแล้วครับโอ้ทางนี้ครับบ่ย้อนแสงละบัน ถ่ายกันแบบเป็นช็อตนะครับ
เอาหนึ่ง
จะเพิ่มเดี๋ยว
เอาหนึ่งเอาสาม
ไปแล้วครับ โอ้ขึ้นดีตรงดีขนาดเลย โอ้ ขึ้นไปแล้ว โอ้นี่เราขึ้นดีขึ้นดี สุดยอดเลยโอ้มีลมไหลไหมโอ้ไปเสือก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 
I don't wanna play your games, you got me
สิละสิละ โอ้ขึ้นงามครับตัวนี้ขึ้นงามนี่เลยนะโอ้บ่มีลมเนาะข้างบนไหม ไปเสือกไปเสือกไปเสือก เสือกลมอยู่ข้างบน โอ้ขึ้นดีขึ้นดี ไปเสือกไปเสือกไปเสือก
I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
โอ้ลมบนบ่มีแล้วครับโอ้ยวาวขึ้นงามครับตัวนี้วาวขึ้นงามขนาดเลย วาวขึ้นงามมาก สุดยอดสุดยอด สุดยอดสวยงามตามท้องเรื่อง
There's no way I can save me.
ตึง
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive.
วิ่งว่าวนะครับ
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a clone. I don't wanna feel my mental broken home.
ว้าวว้าวว้าวครับว้าว
Let me
โอ้สุดยอดสุดยอด
alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't it's on my broken heart, don't get in my mind.
โอ้ครับขึ้นดีขนาดเลยตัวนี้ครับผม ขึ้นดีมากขึ้นดีมากโอ้ขนาดลมบ่มีเลยครับ ไปเสือกไปเสือก ขึ้นสูง โอ้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
So tight.
โอ้ยสวยงามครับสวยงาม โอ้นี่ขนาดลมมันมีนะครับแต่ลมมันมีข้างบนนี่โอ้สุดยอดเห็นว่าครับ ว่าวจะสายจังหน่อยครับเห็นว่าลมมันมี ว่าวตัวนี้ขึ้นงามครับผม นี่คือจุฬาเปิดท้องครับผมเคยมาจุฬาเปิดท้องนะครับเห็นไหม เขาจะเปิดท้องช่องเปิดช่องท้องของเขา สวยงามมากอุ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้โห สวยงามมากสวยงามมากครับนี่สวยงามมากตัวนี้ สุดยอดสุดยอด very good very good ขึ้นดีขึ้นดี <coughs> แต่ว่าเสียดายว่ามีลมครับผม นี่ แต่มีลมนี่โอ้ยเป็นตะเบิงขนาดเลยครับสนุกกับบ่เห็นว่าสังเกตสนุ บ่พัดเลย สวยงามมากสวยงามมากนี่นะครับบรรยากาศยามเย็นก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังตก พระอาทิตย์หัสดงตะวันตกดิน ตะวันชิงปบ ชิงตกจากฟ้า ลาจากหายไป นะครับ ไปนะครับไปด้านนู้น ไปด้านนู้นไปด้านนู้นครับผม ตืดตืด ว่าวขึ้นนี่ขนาดเลยตัวนี้ไหม บ่มีลม มีแต่จะลงแล้ว บ่มีลมหรอกพ่อยี่วันเอาลงซะมันบ่มีลม โอ้ โหปุ้งโหลงอย่างสวยงามตามท้องเรื่อง ว่าขึ้นงามตัวนี้ขึ้นงาม ตัวนี้ขึ้นงามดีขนาดเลย สุดยอดสุดยอด ว่าถ้ามีลมนะพี่วัน ตอนนี้ครับที่นี่ตัวหนึ่งผ่านไป ทีนี้ลองตัวที่สองครับบันตัวที่สอง ตัวที่สองมาอีกแล้ว ตัวนี้ขึ้นดีว่าผ่านเลยถ้ามีลมไหม
เริ่มกันดีเลย
แม่นขึ้นดีตัวนี้ขึ้นดีไหม จุฬาเปิดท้องครับ เปิดเอวเปิดเอวครับบนเปิดท้อง
มาหนองขอยาเด้อฝน
เปิดดู
ลมก็แทบจะบ่มี
พอได้แลนพอได้แลนพอได้พอได้เฮ็ดเบา
โอเคโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีเจ้าของไหมตัวนี้มีเจ้าของไหม
ขายได้เลยจ้า
ตัวนี้ตัวนี้มันมีตัวนี้กำลังขึ้น
<coughs> ตัวนี้ยังโสดตัวนี้ยังโสด
ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานค่ะ
อ่ายังโสดนะครับตัวนี้ยังโสด
ความหล่อเป็นเหตุคือตัวนี้แหละค่ะความหล่อเป็นเหตุ
รอกี่แตกกี่เตียนเลย
อ๋อนราธิวาสฝนตกหนัก
เป็นเหตุเป็นเหตุเป็นเหตุเหตุ
อุ้ย
ตัวนี้โสดนะครับตัวนี้โสด
โอ้ยนราธิวาสฝนตก
ไห่มาตกทางพี่เนี่ยค่ะ
ตกฟังสารคาม
ใส่
มีลมบ่
นั่นแหละ
ตกอยู่ใส่ตกอยู่ใส่
เนาะ นราธิวาส
นราธิวาส
โอ
เออคือก็คือว่าเอาทางถุนออกนั่นแม่
้
นี่เขาเรียกว่านกอีเซลค่ะ เป็นบอตา
แมนนกนกนางแอ่นนกอีเซล
นกอีแซว เย็นตาโป
เห็นตาโฟคืออย่าง
เย็นเดือนตาโป
อ๋อ
มาด่ากูอีกแล้ว
<laughs>
จานก็ดี
อ่าตัวนี้ครับผมเอาตัวนี้ขึ้นเนี้ยบัน
อย่าว่าสันดานอย่าว่าสันดาน นิสัยบ่ดี
นี่
นิสัยบ่ดี เอา
เอา
พิษขางเด้อ
แต่ลงผิดทาง
นายสร้าง ใส่ใส่ดูท่านผู้ชมหน่อยท่านผู้ชม ว้าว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 
มีมาเรื่อยๆให้กำลังใจคุณตาคุณยาย
ระวังตาเจ้าของเนี่ยล่ะ
แต่ตัวนี้หล่อมากหล่อแบบเป็นเหตุ
อืม
ไม่ใช่
ตัวนี้ขึ้นดี
ปล่อย
ตัวนี้ขึ้นดีมากพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้
ไปปล่อยพุ่นหมองเก่าย่างไป
ไปปล่อยกันไม่
ขึ้นตัวนี้ขึ้นสุดๆ
ย่าย
มันปล่อยเลย
เอาไปแม่ยาย
ไป
อุ้มนี่ไปอุ้มไป
ท้ายทางนี้เห็นอยู่ดอก
เราบังหน้ากูดอกกระเดีย
พระอาทิตย์ตกดินเหรอท้ายเห็นอยู่ดอก
ใส่บ่ดี
ไปยาย แต่จะจมหลายพะไลอยู่
ไปไปอีกวัน ไป ยังอยู่เดี๋ยวออกกำลังกายมือละหลายรอบอยู่ดอก
เอาไปปล่อยบ้างว่าเบิ่งหน้ากันสวยอยู่ ไปใส่
<laughs>
ไปใส่บ่เดี๋ยวปล่อยใส่เหรอมา
ไปแล้วครับคุณยายไปแล้ว
โอ้ย มันเงียบแล้วตัวน้อง
มึงเทียบกันลมอย่างน้อลม
เออเจะตีลมได้พอดีคำมืดตุ๊ตา
<laughs>
น้อลม
จะมีลมพอดี
ว่านี่ ยังว่าจุฬาจุฬาไอ้
ตำ ตำหุ้งก็ไม่ได้กินดิ
ความรอเป็นเหตุยังว่า มหาสารคามค่ะอำเภอกันทราวิชัยนะคะบ้านหนองขอนนะคะถนนศรีนานนท์นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะลานปูน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยดูครับบรรยากาศยามค่ำมันเป็นไงครับบรรยากาศเนี่ยบุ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 ย
หมุนขนูนั่นได้ยาย
มันจะ โอ้ยลมไหม
แต่ต่อไปต้องต้องแบบ
ลมเนาะ
มีมีแบบไอ้
นี่กูลงทุนคือพัดลมใหญ่เด้อ
พัดลมใหญ่
<laughs>
ไป
เอาเลยเลยเลย ปูขึ้นไปแล้วครับสวยงามสวยงามบ่สวยตรงที่บ่มีลมนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ยขึ้นไปลงมาหายจ่อยหายจ่อยโอ้ขึ้นดีทุกตัวครับขึ้นดีทุกตัวตัวนี้ก็พันตัวนี้ก็พัน
อยู่หันละอยู่หันละเจ้าเดี๋ยวว่าอุ้มบ่
ข้างบอกค่ะ
โอเคโอเคเลยแต่บ่มีลมยังไงสิมีลมมาเนาะแต่มีลมขึ้นงามเลย
ตอนนี้ข้างๆไปเนาะ
เฮ็ดเดียวพันเฮ็ดเดียวพัน
มันบ่มีลม
สวยงามตามท้องเรื่องครับผมขึ้นดีขึ้นดีครับผมพี่น้องเอ้ยคุณ
พอหัวเจอค่ะเลยเนาะค่ะจะได้หูบ่ข้างบ่ข้างอุ้ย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 ตากำลังหัวลง
แต่เสียดายว่ามีลมเนาะครับเนาะ อ่าลงอย่างสวยๆงามครับลงลงเขาจะนอนลงนะครับตัวนี้เขาจะลงอย่างสวยงามครับดูเขาลงครับดูเขาลงครับดูเขาลงครับรุยโอ้ยนิ่มนวลมากครับนิ่มนวลมากนิ่มนวลมาก
มหาสารคามค่ะ เอาตัวพุ่นมาไว้ที่นี่บรรลุตัวพุ่นมา
อ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับสีธงชาติผสมนะครับผม
รอเด้ตัวนี้รอบักคักเลย
ตัวนี้โอเค
แม่นตัวนี้แบบนี้วางแป๊บเดียวหมดส่วนมีร่มอ่ะวันนี้มาวิ่งว่าวนะคะ
สวยงาม
แลนเบา
<laughs>
คนไปคนปล่อยเมื่อยพะโล
อ๋อไม่มีลมเล่นทำไม ลองเบ้าค่ะเทสเบ้าค่ะต้องเทสตัวก่อนค่ะ
ยายก็ว่าสั่นล่ะ บ่มีรถจักแล่นเฮียง
ว่าแลนไม่ได้ค่ะ
ปล่อย
ไม่วิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราขายทำขายให้ลูกค้า
คน คนปล่อยก็เมียเนาะ
คนซื้อไปกันบ่เสียความรู้สึก
เสียวเลยเด้อ ขอบ่เสียวเด้อ
ครับนี่ก็นาคนไทยนะครับเนาะอย่างไรครับ
ได้ขอยากขาย
ก็คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้เลยครับคลิปแลนวาวครับผม
ยายอยากขายแต่บ่ได้มาปล่อยดู
จังไดขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่ให้การรับชมทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับผม
ปล่อยวาวอยู่
จังใดก็ซอยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การรับชมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผ
ได้
อีกแล้วมาอีกแล้ว
ม ช่องสาครสารคามสู้ๆโอเคเลย
แมนค่ะ คนปล่อยว่า